คิดดอก สิไปคิดอีหยัง พญารักษ์ลาวก็บอกว่า
ฝันเด้ รอบแรกผ่านไปก็เห็นแล้ว มาที่รอบสอง มันอยู่ใต้ต้นมะขาม แม่ยายลีหม่องเดินแปลนๆ น่ะนะ อยู่ทางหน้าบ้าน จังซี่ล่ะ แม่บอก
เป็นดีหรือบ่ดี
ฮะ
ดีหรือบ่ดี
ดีอยู่เด้ล่ะ มันเปลี่ยนไปเนาะ
ก็สิเฮ็ดเสื้อแจก FC แบบนี้จักบาท ให้เขาสกรีนก่อน เฮารับหลาย เขาก็ลดอยู่เด้เนาะ จัก 20 โตจังซี้ เขาก็ลดให้เฮาในราคาหนึ่ง
อันนี้พิมพ์ลาย
เออ แบบว่า
200 นี่
อ๋อ นี่นะ เอาผ้าแบบนี้แล้วก็ทรงนี้แหม นั่นก่อน เออ แล้วก็แบบว่า ถ้าพิมพ์ลาย เก็บนี่บ่ เพิ่นให้เก็บบ่
ก็ออกมาหา
มาเก็บหาผักแม่นบ่
สวัสดีป้า
จ้า สวัสดีค่ะ
เอาหมวกกับไอ้นี่ไปมันด้วย
โอ้ย ย่านแต่ดำคืออยู่ดอกค่ะนะ เขาลืมหมวกอยู่เทิงรถพุ่น ว่าแต่มาทางนี้
ครับ
เด้
ไป อีท คุณยายอีทนะ
มาจากมื้อเนี่ย
กลับมื้ออื่น
มื้ออื่นรีบกลับเนี่ย
มาอันนี้มาเกี่ยวข้าวที่เฮ็ดไว้อยู่โนนสูงแหละ ทีนี้เกี่ยวแล้วแล้วจ้างคนตากอะ เลยมาแวะหาน้องก็เลยสิกลับ
เป็นไรที่เนี่ย
โอ้ย บ่อยากสิเว้า
คือเขาเฮ็ดเขาก็โกงเอาซะ หาให้ได้บ่คออุ้มเนาะ
ได้ข้าวบ่พอ
เกือบหก
บ่พอ บ่พอ 20 กระสอบ
จังหวัดไหนมาเฮ็ดอยู่โนนสูง
ข้อยอยู่ชลบุรี
ชลบุรี อยู่ชลเนี่ย
เพิ่นซื้อบ้านอยู่พุ้น ซื้อที่อยู่ชล ป๊าด ผักกะสิพอได้อยู่เด้ล่ะพี่เพียน ระวังหนามนี่
เออ หมากแต้แม่นบ่นี่
เสียดายมันยังบ่ทันใหญ่
ยังบ่ทันใหญ่ อันนี้มันหว่านก่อนเขา นกพิราบมันเล่น ฟังพุ้นนกพิราบมันเล่น มื้อประชุมเสร็จก็เลยมานี่เด้อ
มา มาจ้ะทุกคน
บ่ต้องได้อีหยังเลยเนาะ เลิกนิดๆ หน่อยๆ เนาะ
เอาให้ย่างไปจั่งใดนี่
ไปหาตัดเอาเด้อ
เอา ว่าไป
ตัดยอดดอกมันน่ะ มัดเนี่ย
ยอดหมู่ที่ใบกูดๆ นั่นบ่เป็นหน่วยก็ตัดเอาได้
เอา บ่ได้เอากรรไกรมา มาแม่ เดี๋ยว
เอากรรไกรมาให้อย่างดีพุ้น
เอาไปกินต้มจิ้มพริกเนี่ย
มาจ้ะทุกคน มาเก็บผักนำพี่ปุ๊เด้อ
ก็เลยไปทางใดเมื่อกี้ กลับไปนี่บ่
บ่ ออกไปทางนี้เลย ออกพุ่นเลย
มา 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 สิพามาเก็บ
ไปนี่บ่
ไปบ้านนี่ละ
ดอกมะอื้อ ดอกฟักทองนะคะ
อยากจะออกไปพุ่นละ ออกไปพุ่น ออกไปพุ่นเลย ออกไปพุ่นเลย ยังไม่ยัง ออกที่นี่ก็ได้
เป็นไงล่ะทีนี้
เอาเลยเด้อ เอาไปให้ยายกวางจักหน่อยก่อน
เอานี่มาเอา
ก็ไป เอาเห็ดไปแกงนะ
เออ อยู่บ้านเนาะ เจ้าของนาเห็ดอ่ะ
เอาเห็ดทำได้
เอามาสั่น มันหลายปานนั้นติพี่เบน
อุ้ย ได้หลายสบ
หลายพอปันสิแบ่งปัน
ได้เลยนี่ ยานางก็มีนี่ ไปทุกคน สิพาไปเก็บยอดฟักทองนะคะ มา มา เก็บยอดฟักทอง มา เก็บทางไหนน้อบาดนี้
เอาป้าแล้วตอนใด ป้า
อ้อยเก็บจังใด เก็บจังใดนี่ อ้อย
ตัดไป ตัดยอดนั่นน่ะป้า
ยอดจังสิบ่ จังสิบ่ โอ้ย เอาบ่เป็น
เอาไปเอามาแซงคิวกันพร้อมเนาะ คนละยังหัว จ้า เอายอดมัน ของเพิ่น อันนั้นของข้อย บัดนี้พอเอาผักชีออกแล้วข้อยก็เลยลงหมากโมกับข้าวเหนียว หยอดไปแล้ว เอาได้อยู่ หักตอนนั้นฝนเล่นงาน ได้โลละ 150 แน่ 100 แน่ จ้า ได้อยู่ จ้า ก็ถือว่าได้ใช้ ได้ใช้อยู่ แม่น จ้า แม่น โอ้ กะติด
จังสิบ่
กะติดหน่วยอยู่นี่
อ้อย อ้อย จังสิบ่ สิบ่
เออ หั่นละ ยอดมันหั่นละ หั่นละ หั่นละ ป้าปลูกไว้ใส่ จ้า แม่น ติดหน่วยนี่ ห่างๆ ก็บ่ค่อยติด หม่องใดที่ว่ายอดปูดๆ บ่มีเลย จ้ะ แม่น เบิ่งเถอะ ขึ้นมาน่ะ หล่น หน่วยเนี่ยก็หล่น เป็นหยัง แม่งก็หลายหลาย แมงหลายคัก มาเบิ่งเนี่ย เขาเฮ็ดแล้ว อันเว้าก็เว้าข่อยก็ตัดบ่เป็น
เออก็จักสิอันย้อนเอาจังใดเนาะ
จักข่อยก็เฮ็ดบ่เป็น มันก็บอกว่าตัดเอาโลดนางเออตัดโลดตัดโลดถูกไหม
ก็หาอันนี้อีกแหละ
ฮะ
ก็หาอันที่บ่อันนี้หั่นแหละ
จักสิว่าจังไดอันติดหน่วยข่อยก็ยังตัดเดียวนี่
เออ
นั่นข่อยทวง ดอกมันก็เอาโลดเด้อ
สิเอาอยู่แฮงแกงมันแฮงแซ่บ
เอาโลดดอกมันนี่ มันแซ่บหลาย
กูมักคือหยังนี่มีดอกบานๆแกงหน่อไม้ พอแฮงส่งหน่อไม้มาให้
ว่าน่ะดีแล้ว
ข้อยบ่ได้คิดว่า สิมาหามึงดอกข้อยบ่เลยบ่ได้เอามาให้แกง
บ่เป็นหยังดอก กินได้เขาบ่แม่นหน่อไม้เขตเฮาแค่นั้นแหละ
หน่อไม้ไร่นี่แหละ
หน่อไม้เขตนี่ กินได้
คืออยู่เนาะเฮาอยู่ฉันเฮามันนั่นล่ะถามว่าวิ่งเคยบ่เพิ่นก็กันเองกันเองนั่นแหละ
มันสิบ่ใครกว่าแม่ยาแต้มอยู่บ่
โอ้โหอร่อย
ต่างกันอยู่แล้วอะ
มาก ฟ้าล้น
คำเว้าคำจาเขาก็ได้
ฟ้าหิวอ่ะ ห้วยกูขึ้นเนาะกูขึ้นบ่ลงจักเที่ยเนาะ ว่า ที่นี่ ถ้าเจ้าไปเห็นถ้าเจ้ายังขึ้นแทน มันก็เกินไปเนาะ มันก็เกินไปเนาะอยู่กับเจ้าค่ะ
โอ้ยังไงฮะ
โอ้ ยนางเอ้ยว่าซั่น
โอ้ข่อยเห็นหน้าเพิ่นที่เจ้าให้เบิ่งแต่แรกที่เจ้าว่าข่อยก็ยังว่าคนที่ดีคบบ่ได้แล้ว
เออ ก็พอรู้แต่ว่า เนาะ จั่งใดแล้วเราได้ซื้ออันอิหยังจั่งซี้หั้นนะ
บ่เชื่อดอก ข่อยเบิ่งก็ฮู้แล้วคนมันคบบ่ได้
ขอบคุณนะคะ ใครเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์พี่ปูด้วย
เอ้า
เออ คือเอาคือหลอด
โอ้ย
ค่ะ
มันเอาแท้ๆ ไป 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 ไป
หม่องใดเนาะ มีไก่บ้านเนาะ โอ้ย สั่งไก่บ้านเดี๋ยวไว้
อยากได้ติ ไปเฮ็ดให้วะ
อยากได้อยู่ อยากกิน
แบบเฮ็ด แต่ว่า เฮ็ดให้เลยหั่นเนาะ เอ๊
แต่โฟมเนี่ย นี่แหละ ออม
ว่านี่แหละ ปลานางนี่สิจับได้บ่นี่มื้อแลง
นี่นะ ออมใส่นี่นะ แซ่บเด้ สิบอกให้ แซ่บสิบอก
โอ้ย เป็นหยังนี่
เออ มันถืกฝนหลายบ่
เนี่ยมันก็เป็นอีหยังเพิ่นนี่
อ้อยแล้วเป็นอะไรละ เยี่ยมมีช่าง
โยเพิ่นก็บอกอย่าไปเอาหม่องยบ
เดี๋ยวใส่ถุงก่อน
อย่างมันจังยบ
โอ้ย ถุงอีหยังก็เอามาถุงน้อยๆ ใส่อันนี้
กระปูพี่เอาของง่ายน่ะ ย่าเพี่
เนี่ย โอ้ย นี่แหละเอางาม
ว้าย คนงาม โอ้ คนคนเบา เออ มาเอาของง่ายยกขึ้น คุณได้ตัดอหย่างของย่างไปตัวนึงปะอหย่าง คอสั่นบ่เป็น เออ ของย่าง
ตลาด
ตลาดเพิ่นสิบ่อยาก
ตลาดบ่ ตลาดอันนี้
ตลาด มีตัวสาวชุมพลที่สิพาไป
เออ
ไปบ่ล่ะ เอาเลยไปเนาะ มีหัวใจ ไก่กระทุ่มไก่ เพิ่นเขาไปอีก ไก่กระทุ่ม
Hello my friend, thank you Lucy.
ยามมองช่วงนี้ดอกของเพิ่นเพิ่น ยามมองโม่อ่อน ติดอยู่หม่องละหน่วยสองหน่วยอยู่
กูสิตัดหาเอาดอกมันดอก กูก็เอาบ่เป็น เอายอดมันบ่เป็นจังเทื่อ คือจังงามไปเบิด จังงามไปเบิดซะดอก
ตลาดนี่แน่เลย
ไผ
หานี่
นะ
โอ้ ต้องออกไปซื้อกับข้าว
นั่นแหละ แกงหน่อไม้จังซี่แหละ มันจังแซ่บ ผักหลายๆ จังซี่แหละเนาะ โอ้ ฝนตกใส่หลายบ่อ้อย
เออ มึงว่ามันเป็นหยัง
มันเลยหึม เข้าใจคำว่าหึม มาค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่ปูพาไป มาเก็บยอดฟักทองนะคะ มาเก็บยอดฟักทอง มาเก็บยอดบักอื้อ
ยอดมันก็หล่นพร้อมเด้ อย่าปูดอก
ก็นั่นแหละ
บ่ค่อยติดหน่วยคือเพิ่นว่าอีหลีซ้ำ
ฝนหึม มันหึม
มันยุบไหนเฉพาะมันหน่วยบ่ค่อยมี เฉพาะแม่ว่า อู้ มันยุบหลาย ฮะ ยุบแล้วก็หล่นแบบนี้ โอ้ เอาแค่นี้ก็พอแล้ว
บักหลายนึงนี่
ฮะ นี่ก็งามคือกัน งามคือกัน ดอกก็เต็มนี่ ดอกมันนี่ บานกิน
เนี่ย หล่นหมดเลยนี่ตัว
ว่ามันหล่น มันว่าเป็นหล่น ว่าหล่นมันดอกงาม งามงาม
เนี่ย หล่นเต็มเลย เนี่ย
มาคุ้มให้เขาไปเอาเห็ดอยู่แม่ก็ได้
ครับ ตอนใด
ไปว่างหันน่ะก้อนหนา
บ่หมอกเลยเขานี่
เอาลงเลย เอาใส่รถไปเนี่ย พาแยกกันเหลือไปซับเพิ่นๆ อยู่ เดี๋ยวไปย่างตลาดนี่
ทางไหนครับทุกคนติ
คือเขาพูดกัน
เป็นรอเบิ่งนั่นบ่
เบิ่งอะไรจ๊ะ
เย็น
แต่งเต็มต้นไม้เมื่อกี้นี่เขา
ฮะ
แต่มันมาเบิ่งผักไป เขาไปแล้วมันออกมา
อ๋อ เขาไหม
บ่ อีกทีนี่ ดอกก็ดอก ดอกปานใดได้ดอกมันขนาดนี้วิตามินหลาย เฮ้ย คือว่าซั่น มาย่ามนั้นก็ล้นได้บัดนี้ เป็นหยัง เต็มถุงยัง
จักแล้วซ้ำนั่นล่ะ
หึ
ก็พอแล้วล่ะ
หึ
มักกิน
ป๊าด ฮ้อนเอ้า
เออ
ว้าย สุดยอด โอ้โห บ่เคยฮ้อนเอ้าปานนี้
เนาะ อิหยังคักแน่
คันสิเอาหน่วยของเพิ่นก็จักสิเอาไปเฮ็ดอิหยัง ฮะ แฮงบางอยู่กับบ่กล้าของเกาะ แต่เพิ่นยังติดของเพิ่นหน่วยเดียวนึงเนาะว่าหั่น
บ่ บ่ต้องเอา
บ่เอาดอก ส่วนเพิ่น โอ้ ทำไมหนวดมาแต่มื้อใดเนาะ มาไปเป็นเด็กบุรีรัมย์ มาเป็นหยังเนาะ บุรีรัมย์อยู่ในเป็ด ไว้ขอแต่ดอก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 ให้นี่ เดี๋ยวปู ตรงนี้นะ ดอกงามเลย
กูว่าแล้ว
สุดยอดอ่ะ
กูหาเอาแต่ยอดที่แบบว่าใบกูดๆ นั่นแหละ เหลืองๆ กูก็ซ้อมเอา
โอ้ย ฮ้อนอ่ะ
ไม่ มันอยู่ 4-5 โลนี่
ได้เงินเราอยู่ดอก ก็เป็นหยังมันบ่เกิดนะ มันแพ้ราคาอีหลีวะ แพ้ราคา ราคาอีหลีบ่ มันบ่งอก
เอา นี่ค่ะทุกคน
มันแพ้ราคาตัว
ไปทุกคน ไปกับพี่ปุ๊ โอ้ยโอ้ยโอ้ย Thank you, thank you ลูซี่ มาไร่ฟักทองนะคะ ไป ไปด้วยกัน
ว่ากันไม่ให้เมียน่ะ2,000ไปเรียนซื้อน้ำมันซื้อเบียร์
เฮาก็น้ำมันเฮาก็เติมเนาะ
เออเราว่าจังซั่น ก็ลองไอ้สาเขาต้องลองซั่น ไว้ให้
เออแน่
เมียเนี่ย 2,000ไปซื้อเบียร์ซื้อหยัง
โอ้แน่
เพิ่นขอ15,000นะ ว่าไว้ให้ผู้ช่วยซื้อเบียร์ ซื้อเติมน้ำมันมาซั่น
อืม โอ้นี่ก็ โอ้ฝากอีผึ่งไปบ้านโอ้เราบ่เข้าบ้านง่าย อีบ่เข้าบ้านง่าย
ที่ของนี่มันรู้อยู่นะ
อืมเราบ่เข้าบ้านง่าย มันหมวก
นี่น้ำล่าง
บ่พอมาล้างมา ไม่ไหว
ที่จะลอง
อ๋อ
คืออ้าวคักแท้เนาะ
คัน
นี่เราก็ใส่แขนยาวเลือด
เอ้าคือสิล้างให้
เออ
มาใส่ให้เด็กน้อย
เอาผู้นั้นผู้นั้นตั้งแต่รถผู้นั้น เออ
จับไปล็อกเรือน ล็อกนี่ดีด้วย ล็อกนี่แม่งดีให้มึงเนี่ยนี้จับไปล็อกนี่ ให้มึงจับเอาเอา
เอา แผนการนี่ก็เฮ็ดได้จ้ะ โอ้ยบ่แม่เธอบ่คือแม่เธอบ่เป็น
บ่คือ เป๊ะคือสุด มันบอกเขาเป๊ะคือสุด
ทิเบอร์
เป๊ะคือสุดล็อกนี่
ไป ที่เลย
คือมันบ่ได้
ไป ไปอย่าตะเลิดไปตลาดก่อน
ลองที่หนึ่งแม่
ซื้อไก่ซื้อหมู
ก็ต้องขึ้นกันเลย
บ่เขาบ่สั่งดอกเด้ล่ะ ไปตลาดสิไปซื้ออยู่แต่ มีอันมะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ แค่นั้นแหละ พริกแดงนะบ่มีกินซื้อจัก10 บาทดอกมีแต่พริกเขียว
เดี๋ยว
มันบ่พอกินดอก มันน้อย ซื้ออยู่จัก10 บาทพริกเขียวน่ะบ่อดบ่อยากดอกแต่พริกแดงบ่มี นะ ก็หัวหอมพร้อมไงที่สิไปเบิ่งอยู่นี่ เออ หัวหอมก็เบิด โอ้
โอ้อ้าว
ฮ้อนบ่
สุดๆ
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าเอาฝนเห็ดปวกยังออกเรื่อยๆนะเอาแต่ว่ามันบ่หลาย
แม่นตกแล้วประเทศมันอ้าวแม่นบ่
อืม
ตกแล้วมันอ้าวจั่งซี้น่ะ
กำนันได้เมื่อเช้านี่หลายเติบอันที่เพิ่นบอกว่าไปไอ้อ้อยไปเอาเห็ดกับแม่นี่อยู่ใต้น่ะนะเพิ่นคุ้มเขา
อืม
มันหลายปานใดที่ข้อยว่านะ ได้อยู่คนละหม้อแกงซั่นโอ้เอาไปแกงโลดซั่นดอก
อืม
ว่าแต่ได้เป็นเข่งๆ
อืม
พี่เพ้นห่อมาให้เองดอกมื้ออื่นน่ะ
ก็เลยซ่อม ก็เลยเช่าอยู่เบิดเลยบ่บัดนี้ อันนี้คือดอกเหลืองอุ้ยๆ ติดเนาะ
ลูกชายหลานเพิ่นก็ย่างหัว